คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะครับพอดี เอฟ ซี เพิ่นให้มาตามหลายนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านของพ่อวันเด้อนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อนี้สิเป็นโตจะใดแบบใดนะครับในส่วนโตของพ่อวันในงวดนี้มีความมั่นใจในปฏิทินบ่ครับผม
มันใจได้เจ็ด หกสามแล้ว
มั่นใจเจ็ดหกสาม
อืม
พี่น้องมาเมืองได้ครับว่าปฏิทินพ่อวันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้สิเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวมานำบอปฏิทินนี่พ่อวัน
เอามาเอามาเอามาครับ
อ๋อใดน้อมานี่โอ้เป็นทางที่เขาคุณเป็นยังสัน
ไป
อ่ะมากินข้าวกันครับผม
ไปไป
โอ้ทางกินข้าวทางนี้เลยครับ
เออ
สำหรับปฏิทินเงินล้านของพ่อวันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ก็ ให้พี่น้องเข้าใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับโอ้ ยังเป็นตาแซ่บแต่ยาย อืม
ห้อยห้อยห้อย
บอกห้อย
ยัดเตอ
กินลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อยตัวนี้
เออ
โอ้ บอกหอยครับตายาย
อ่ะ
หอยปังหอยเชอรี่บ่ครับนี่
หอยเชอรี่ใส่บักฮุง
มีตัวมักเหรอติยาย
เจ็ดสามเด้อเจ็ดสาม
ยายตัวไหนมักมีตัวมัก
เจ็ดสามสามเจ็ดเด้อ
เอาเจ็ดสามสามเจ็ด เอาเดี๋ยวมาจะใส่
ยันกลับ
อย่ามันกลับ เจ็ดสามสามเจ็ดว่าสัน
มันเคยเป็นอาศัยซ่อน
ตอนนี้นั่นตัว
โอ้นะครับ
โอ้ยมันบ่น
บอกหอยจะได้หัวใหญ่หัวโตเท่นี่ ป๊าดหน่วยบอกหอยเชอรี่
โอ้บ่ซอยนะยายนะ
อืม มึงพอวันเราจะจำกินเขาเด้อพี่น้อง ป๊าดเป็นตาแซ่บเลยครับอ้วนผู้เฒ่า ว้าแซ่บครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ้
โอ
มาเด้อ
มามาจิ
พี่น้องทั้งหลายเอ้ย
เฮ้ยล่ะ
มาอยู่มากินข้าวน้ำกัน
ผู้ใดที่รถของเราเนี่ย
อ่ะนะครับผมนะครับปฏิทินของพอวันมาแล้วนะครับนี่ วันพนมหน้านำพอดีนะครับ สลับสลับของงวดวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งมิถุนายนตี
ที่หนึ่งมิถุนา
เอามึงมึงเปิดให้มึงมึงตาเป็นตัวไหนเนาะบัดทีนี้เอาพี่น้อง อันนี้กุมภาตัวนี้
กุมภา
โอ้เอา โอ้นี่งวดงวดแตกสามตัวตรงนี่เอาเพื่อเพื่อขึ้น
ไป อืม
นี่หนึ่งมิถุนามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมามาแล้วเข้าไปเข้าไป
เอาจริงครับเลยเจ้าเอ้ยจริง
เข้าไปม้วน เออเออนี่มาแล้วมาแล้ว
ได้ไหนนะ
นี่ครับผม อ่าแคบแคบเด้อพี่น้องแคบแคบ
สามหกเจ็ด
เดี๋ยวดีๆก่อน เอาแคบเด้อพี่น้องแคบเด้อ เอามันคือบ่ค่อยชัด เดี๋ยวใจเย็นเด้อครับผมให้ผมสุกนานมาแล้วครับ
อย่างนี้เป็นหกเป็น
นี่นะครับผมนะครับขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดนะครับ
อย่างเจ็ด สามมันมาตามมากลาง
หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม
ช่วยบ่
หกเจ็ดนะครับสามหกเจ็ดเด้อพี่น้อง เอาแน่มึงดีๆครับเป็นโต้เป็นโต้เลยตัวนี้ไหม
สามหก อืมมันโตเลย
โอ้สามหกเจ็ดเจ็ดหกสามโอ้หกเจ็ดนี่เป็นโต้ที่ผมมักเลย
มันทำไงก็ไม่เห็น
นะครับพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของพ่อวันนะครับนะครับ โอ้
เนี่ยมันเอาตัวนี้
ตัวใดยาย
ยันเอาหกออกยันมันเอาสามเข้ามากลางยันเป็นสามเจ็ด
โอ้สามเจ็ดเจ็ดสาม เลขลุงตาทิพย์ก็ดังตัวนี้
มันเคยเป็นเนาะ
มันเคยเป็น เอาเอาพี่น้องนะครับผมนะครับยายเราว่า นี่ยายเราว่าสินะครับผมนะครับเราว่าเอาสามเอาสามมาใส่ก้อนหกว่าสันสามเจ็ดเจ็ดสามว่าสันเอาเป็นไปได้ครับงวดก่อนลุงตาทิพย์ให้ห้าเจ็ดสามนะครับมันนี้ปฏิทินเงินล้านพระวันให้สามหกเจ็ดนะครับแนบจะหนึ่งกับเป็นเลขหนึ่งเด้อพี่น้องก็ก็อย่าประมาทเด้อครับเด็กเจ็ดก็เลขหนึ่งคล้ายๆกันบ่พระวันว่าเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ สิเป็นหนึ่งก็ได้ได้ครับกับเขาเอียงเอียงกล่องมาสิไหมครับ นี่พี่น้อง นี่ อาจจะเป็นสี่ก็ได้เด้อแนมแนมเมืองดีๆเด้อครับเด้อบางทีก็อาจจะเป็นสามหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เมืองดีๆครับเมืองดีๆนี่พี่น้องมาเมืองดีๆนะครับเด้อนะครับสลับแนวทางสินะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสู้มาเมือง สามหนึ่งศูนย์หนึ่งอ้าวเมืองดีๆเด้อครับพี่น้องนี่เลขสามเป็นปะครับผมนะครับนี่เลขหนึ่งนี่เลขศูนย์นี่เลขหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหกศูนย์ สามหกหนึ่งเอา เป็นไปได้ครับผม นี่นะครับพี่น้องก็ลองลองวิเคราะห์ในนี้ด้วยครับผมนะครับแต่ตรงตัวที่สุดก็คือว่าสามหกเจ็ดแต่ถ้ากำลังอีกแบบหนึ่งคือไปสาม หกหนึ่งอ่ะก็เป็นไปได้นะครับทุกทุกแบบทุกสองทางได้พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับหรืออาจจะเป็นสี่ก็ได้ครับผมนะครับสามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้อ่ะนะครับจะได้ก็ลองวิเคราะห์มึงนะครับสำหรับแนวทางนะครับปฏิทินเงินล้านนะครับของพ่อวันนะครับผมพี่น้องนะครับเดี๋ยวไอ้มินกาเสเขียนให้แปลให้เด้อนะครับโอ้บอกหอยกันยังส่งคือเก่าอยู่ อืมจะบ่วงกันนะ มาพี่น้องพี่น้อง อาดบอกหอยหน่วยไงครับผม
กินของแล้วพี่น้องเลย
อืม อืมอืมอืมผมอยากไปเยอะพี่น้องอ่ะ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อืมบอกหอยหน่วยไงเถอะ อืม โอ้ อืม อืม ว้าแค่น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 บอกหอย อืมแซ่บอยู่ครับพี่น้อง อ่ะจังหวะเลยเด้อครับแนวทางของพ่อวันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนยังคงเป็นแนวทางเนาะพ่อวัน ครับเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮา
เป็นแนวทางอยู่แล้วนี่
แต่โดยส่วนตัวพ่อวันนี่มักที่สิมักเป็นตัวใดครับ ในสามหกเจ็ดนี่พ่อวัน
อืม
แต่ไม่ดาไม่ดาว่าให้สามเจ็ดเอามาใส่เจ็ดสามสามเจ็ดผู้เฒ่าว่าแต่เลขลุงตาทิพย์กับ
อืม
งวดก้อนกับห้าเจ็ดสามวนออกจนได้อยู่แล้วครับผมนะครับก็ลองลองมึงด้วยครับท่านผู้ชมนะครับแต่พ่อวันว่ามักมักตัวใดกับพ่อวัน
สามหกเจ็ด
ขันสองตัวใดมักตัวใด
มา หกสามสามหกว่ะ
สามหกสามสามหก
ยังอีก อืม
โอ้พี่น้องนะครับผมสำหรับแนวทางเด้อนะครับของพ่อวันปฏิทินเงินล้านนะครับโอ้ยังว่าท่านเดียวนะครับผมนะครับ
ยังยังใครจีนะ
ยังคาใจกับหอยอยู่ครับ
ใครยังจะ
หอยหน้านะครับเด้อนี่ครับผมหอยหน้าใส่ขออนุญาตใส่มือด้วยครับเด้อจะอย่างนี้นะครับเอาแบบบ้านๆเขาเลย โอ้อย่าว่าสันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับผู้ใดมาเมืองน้ำกันจะว่ากันเด้อนะครับขออนุญาตบาดคำนะครับผมขออีกจะคำเนี่ยนะครับอืม อืมอืม อืม
ซิมหน่อยหัวใหญ่น่ะ
อืม
ซิมหัวหน่อยน้ำเข้า
เฮ้
ปูมึง
เจมอนตัวไหน
ก้อยก้อยทั้งหัวนี่แล้วแล้วเอางัดใส่ปากวืบวืบวืบโอ้ว่าว่า
อืม อืม เอาเจมอน
แล้วก้อยกินดิบอยู่แรงงานกิน
โอ้เจมอนผ้าเสียบ
แต่ตาแข็งมันจับลง
อืมครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะครับผม
ก็ยันมันออก
ได้ทั้งเล็กได้ทั้งกินเขาวพาพี่พาน้องมาอยู่อยู่อยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้องอ่ะแนวทาง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ของวันนี้ อะไรก็เป็นกำลังใจพอวันเด้อนะครับถึงว่าแนวทางนะครับตามสถิตินะครับผมของปฏิทินเงินล้านของพอวันก็ ที่เขาสามตัวตรงๆนี่ก็ ก็เก้าศูนย์หาเนาะพอวันเนาะ นะครับงวดเก้าศูนย์หานี่ครับพี่น้องที่ว่าเขาตรงๆเลยนะครับผมนะครับมา มาเขาอีกหาเจ็ดเจ็ดหานะครับมางวดบางหาเจ็ดเจ็ดหาหาแปดวันนั้นนะครับผมนะครับบางหาแปดหาเจ็ดนั่นนะครับพี่น้องเขาก็น่าจะพิโซกันนะครับนี่คือสถิติเก่าเด้อนะครับผมนะครับ
ไอ้ที่มันทำที่ที่มันไม่ได้
บัดนี้ก็มางวดนั้นนะครับผมนะครับงวดที่สองนะครับ
เราก็ผัก เนี่ยฟัก
พี่น้องเขาบางคนมันก็สิตีเอาสอง
พี่พี่ กินเราวิ่งเราไปปล่อยง่วงมัน
หนึ่งเป็นสองตัวนะครับ
เดี๋ยวผักมาเดี๋ยวผักมา
สี่สองนะครับนะครับผมบัดนี้ก็มาของงวดนี้นะครับ
เฮ็ดปวก
อะไร
อ่ะพี่น้องเขาครับ
หลายต้นจังพวกเสียมันยังแข็งมันยังเว้นแค่ขาด
เป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทาง จะด้วยเด้อจะด้วยเด้อ โอ้ยมาอยู่มากินนะครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงคือเขาพี่น้องอ่ะนะครับขออนุญาตนะครับผมสำหรับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้
เอฟซี
อ
นะครับสำหรับที่อยากจะเซาบูซ่าเด้อครับแต่ขอช้างมงคลเกาะเกี่ยวเหนียวหลังเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานนะครับเด้อนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะครับผมนะครับตะขอช้างมงคลนะครับท่านใดที่ทำการค้าท่านใดที่ทำการขายนะครับซื้อหวยพิพิธถือซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับก็ท่านใดที่อยากจะเซาบูซ่าก็สามารถเซาได้เด้อครับผมนะครับผมนะครับอ่ะพอวันครับผมนะครับ ทิ้งท้ายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเลยติ <laughs> เอายายไปไหนไปทำมันบ่วันนี้ไปตาเถิกบ่
หายขาเลย โชคกันมาเด้อ
โซ่ไขมันเด้อเพราะว่าเราบอกเอาคือเก่าคือหลังครับอ่ะเอาหอยให้เก่าครับโอ้ปลาแดกปลาแดก เอามาพี่น้องพี่น้อง เอาอีกจะข้ามก่อนอีกจะข้ามก่อนโอ้ยหอยจุดๆเลยครับขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเขาครับกินแบบบ้านอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องหนึ่งไหลหนึ่งแซ่หนึ่งไหลหนึ่งแซ่ หนึ่งไหลหนึ่งแซ่หนึ่งการกดติดตามเอา อืม อืม
ต้มแซ่บบ่ฮู้แต่ว่าเปื่อยบ่เปื่อย
อืม เอาโอเคพี่น้องเด้อ ขออนุญาตต่อก่อนครับผมนะครับสวัสดีสุภูสุท่านเด้อ เอาพี่น้องครับหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่หนึ่งการกดติดตามนะครับผม